หางปลาไหลพี่น้องครับ มีพริกไทยสด สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบกับขุนวาล พาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ผัดเผ็ด ปลาไหลพี่น้องครับ เฮ็ดแบบฮ้อนๆใหม่ๆพี่น้องครับ ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง มาเสียบๆไปนำกันเลยพี่น้อง มา เสียบๆไปนำกันเลย นะครับลาดเลยพี่น้องครับ เสียบๆไปนำกันเลย ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม ฮ้อนๆใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่เป็นไงพี่น้อง แจ่มเลย ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องครับ เสียบๆไปนำกัน มาพี่น้องบ่ไหลห่างครับเสียบๆไปนำขุนวาล หางปลาไหลพี่น้องครับ เป็นผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องครับ ผัดใส่ ชุดผัดเผ็ดพี่น้อง มีพริกไทยอ่อนพร้อมเมื่อใด หมูปิ้งนะครับมากินน้ำมื้อนี้ครับผมมาพี่น้องครับแซ่บๆมาขุนวาล บ่ไหลห่างพี่น้องครับจวดครับ ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง อืม ได้หมูปิ้งมาพร้อมพี่น้อง มีพริกไทยสด หางน้อง อืม กำลังมันพี่น้องครับโอ้โห เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่คอยเข้ามา สนับสนุนนะครับ คอยเข้ามากดไลค์ นะครับ ทักทายเติมกำลังใจให้ ขุนวาลเสมอมานะครับ จะได้กับฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ถึกใจนะครับก็กดแชร์นะครับ เติมกำลังใจให้ขุนวาลสร้างคลิป วิดีโอใหม่ๆถัดไปออกมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องที่ผ่านมานะครับแวะเข้ามา เยี่ยมชมให้กำลังใจขุนวาลนะครับ ให้มีสุขภาพนะครับร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกคนนะครับช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเฮงๆปังๆกันทุกทุกคนครับสำหรับมื้อนี้นะครับขุนวาลขออนุญาต ลาพาจากนะครับ พี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้ พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม